หน้าแห้งจนแต่งแป้งไม่ติดนะครับ แก้ด้วยวิธีนี้นะครับ เวลาที่คนไข้มาฉีดโบท็อกกับผมเนี่ยผมจะอยากรู้ว่าคนไข้เนี่ยผิวแห้งมากไหมนะครับ ผมจะถามว่าเวลาแต่งหน้าเนี่ยแป้งติดไหมนะครับ เวลาที่เราหลังล้างหน้าเนี่ยมีริ้วรอยเล็กๆใต้ตาไหมนะครับทำไมผมถึงถามว่ามีแป้งติดไหมนะ เพราะว่าลักษณะสำคัญของตัวแป้งก็คือ แป้งเนี่ยมันไม่สามารถเกาะกับผิวหน้าของเราได้นะครับ มันต้องอาศัยมอยเจอไรเซอร์บนหน้าของเรา ดังนั้นใครก็ตามที่ผิวแห้งมากๆเนี่ยเขาจะแต่งหน้าตอนเช้าเสร็จเนี่ยช่วงประมาณเที่ยงๆเนี่ยแป้งเขาจะหลุดแหละแล้วเขาต้องเติมแป้งตอนเที่ยงอีกครั้งงั้น ถ้าใครก็ตามมีปัญหาเรื่องผิวแห้งมากนะครับ วิธีการแก้คือเติมมอยเจอไรเซอร์เข้าไปในผิวให้เพียงพอนะครับ แล้วมอยเจอไรเซอร์เนี่ยจะทำให้แป้งเนี่ยติดได้นานขึ้น ติดได้ทนขึ้นแล้วแต่งหน้าได้สีฉูดฉาดสวยมากขึ้นเลยนะครับ วิธีการอันแรกที่สำคัญมากข้อที่ 1 คือ เวลาใช้ผลิตภัณฑ์ล้างหน้าต้องใช้ผลิตภัณฑ์ล้างหน้าสำหรับผิวแห้งเท่านั้น เช่น เวลาใช้ cleanser นะครับต้องใช้ cleanser ที่ไม่มีฟอง ถ้ามีฟองเมื่อไหร่ตัวฟองจะทำให้ผิวหน้าเป็นด่าง แล้วก็ทำให้ผิวหน้าแห้งสังเกตนะครับ หลังล้างหน้าเนี่ยเราจะรู้สึกเลยว่าผิวหน้าเราจะแห้งแล้วก็มีริ้วรอยเล็ก ๆ แล้วก็หน้าตึง ถ้าไม่รีบทาครีมนะ คนผิวแห้งจะบอกเลยว่าอุ้ยหน้าตึงมากเลยนั่นแหละ คือสัญญาณของผิวแห้งแล้วนะครับ ดังนั้นใครก็ตามที่ใช้ผลิตภัณฑ์ล้างหน้าผมแนะนำให้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ไม่มีฟองและคงความชุ่มชื้นบนผิวได้เช่นนะครับ ที่ผมแนะนำคนไข้คลินิกจะชื่อ Infused Water Cleansing Gel เป็นผลิตภัณฑ์ล้างหน้าที่ปราศจากฟองเลย ดังนั้นผิวหน้าจะคงความชุ่มชื้นหลังล้างหน้าได้ทันทีแถมเติมความชุ่มชื้นไป โดยการใส่สารที่ชื่อว่าโซเดียม PCA เติมความชุ่มชื้นเข้าไปทันทีหลังล้างหน้าด้วย ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับใครที่แต่งหน้าเป็นประจำนะครับ แนะนำให้ใช้ผลิตภัณฑ์ล้างหน้านะครับ ชื่อ Cleansing Milk นะครับ ตัว Cleansing Milk เนี่ยจะเป็นผลิตภัณฑ์ล้างหน้าลักษณะของน้ำนมนะครับ ทาบนผิวหน้านะครับจนกระทั่งทั่วนะครับ แล้วก็เช็ดออกโดยใช้สำลีหรือใช้ทิชชู่สำหรับเช็ดหน้าก็ได้จะทำให้ผลิตภัณฑ์ล้างหน้าออกได้นะครับ ยกเว้นอย่างเดียวที่ออกไม่ได้คือผลิตภัณฑ์ที่เป็นชนิดกันน้ำเช่นมัสคาร่ากันน้ำอายแชโดว์กันน้ำเนี่ยจะไม่สามารถกำจัดออกได้นะครับ ต้องใช้ผลิตภัณฑ์อื่นๆนะครับ ซ้ำในบริเวณที่เป็นผลิตภัณฑ์กันน้ำนะครับสำหรับใครก็ตามสนใจนะครับ ทั้งผลิตภัณฑ์ล้างหน้าแล้วก็ตัว cleansing milk สามารถพิมพ์คำว่าหน้าแห้งได้แล้วก็เดี๋ยวแอดมินเข้าไปให้ข้อมูลนะครับ ถ้าแอดมินไม่ให้ข้อมูลนะภายใน 10 นาทีสามารถทัก LINE @dr.team หรือ Inbox ของ Facebook ได้เลยครับสำหรับใครก็ตามชอบความรู้ดีๆ กระชับกระชับแบบนี้นะครับ สามารถติดตามหมอทีมได้ใน YouTube Facebook IG TikTok Twitter ชื่อเดียวกันเลยหมอทีม Dr.Team นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ รักทุกคนสวัสดีครับ